สบายดีสบายดีพี่น้องมา่อผูกกันแล้วนับสองสไลด์บรรดาซุ้นหนึ่งพี่น้องมีก็ออกมาทุ่งขึ้นกาวเนาะมินินะสีมาปีนกอนไม้ได้พี่น้องมากับเพาะไปช้อนสองคนขึ้นกาวเนาะส่วนเมียป้องนะลายกล้ยออกไปอยู่ทุ่งอาหารเนาะพี่น้องถามมันอยู่นะเพื่อนกับสิเขามันมันเคลื่อนเครงล้างเนาะพี่น้องขึ้นหาถามมันอยู่เพื่อนกับน้ำกล้ยขึ้นกาเนาะพี่น้องเพราะว่าข้าวปอยนาะมันกับปลาเก๋เนาะพี่น้องแบบขัวก็จะอยู่ทั่วยีซวนก็จะกไลไปนำเนาะอย่ันไปทางอื่นแม่เพคุนกะเลยนำเมืองก่อน ว่าไม่ใช่แค่ลืมคักเนาะพี่น้องส่วนท่าเนาะไปปีนกอนอไม้เนาะกับเท้าไก่ซ้อนเอาไก่ซ้อนนาเป็นมือกล่องคือเก่าเนาะพี่น้องปปกอนอไม้ก็ฮะอาเทอีถมงหงายมีเนื้ออืดแน่นะพี่น้องมือหนั่นให้ยังไงน้อไม้ใหญ่ตอนเ่าไปิดผัวก็มียาห่าง

ซิงเลี้ยงอยู่กับเจ้าได้撒สิงเลี้ยงอยู่กับจ้าน่ะสามมันทำก็จะเอาแล้วกอับก็จะก็จะหัเอาแล้เอาใส่ขู่ก่อนถึงมือลงมือกล่องมือกล่งกมือัอกล่องให้บิด้วยดอไม้ในขู่เบื่เมันเดยเช้าสองมันจะพักก่อนยู่แน่นู่มา Nhàn phì, nhàn phì tớ nói ai vô? Nội phụ cho bảo ảo à đấy Vô thì nội phụ Mình nặn thế vậy, bật nhai nè Thì à, nào bọn bọn ảo khuyến bắt nào Ủa, mưa tốt đấy hắm Một lá chứ khuyến quá, tốt, tốt Một lá tốt đấy ขยย่จะโต๊กนี่พ ah ี่น้องน้องใหม่ฮักเอาฮักฮักเอาแง้มมันแบบนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าย่าส่วนนี้ยงอนคือสีบริสลด์ดอกฮู้แนง้ยื่เทิงนี่พี่น้องนี่พี่น้องฮักแง้มนี่พี่น้อง เมื่อกล่นอนนายจะลุมพูนสิตโต๊ะบกเขินมาน้ำพี่น้องหอยปีนมาน้ำไปถากเก็บอย่ลุมซาสีดึกลองหาจากกระถากเก็บสักครูอคอยลงเด้อคอยลงได้พี่นาบุหอยปีนขึ้นมากอะไยังแไงขึ้นมาน้ำถากเก็บอย่ลุมซาสีดึกลองไปหายดอกซาสะไปนคนขืนเองอเอา้าคอยๆเด้อพูนไปเก็บทั้งล้างอีกเด้อซาสีน่นไปทั้งล้างเด้อออกไปแล้วลงได้ยูนั่นหพี่น้องคอยเด้อคอยเด้อ อองไปถ่ายอยู่หันแล้วพิงแดดถามหนาวแน่มันอีสัสิดึกออกไปจะดึกดึกออกกับพี่น้องมันข้าตะเอาเก็บเอาสวนหานล้วมนลุยอยู่เถิงเต่อนะพี่น้องพี่น้องเห็นนี่แหละตอนนี้นะปีนขึ้นมาเงาหย่อนแน่หน่อยก่อนน้องพี่น้อง นี่ฮักอเนียงมาปีนขึ้นมาย่างสูงเลยได้พี่น้องเพื่อสมุนขึ้นมาได้น้ำมันลายดูหอยกระเจาผ่านอ่อนหยอดอันหยอดใหญ่ไม่แล้วนะพี่น้องเทากับมาหาเลมอเนียงนี่หน่อยมันก็ได้มือแกงกระเส็บกันมือกอกัะหอกอยู่รุมพูะพี่น้อง นี่มาตัวนี้พี่เนาะนี่ตัวนี้แน้งแง้งใหญ่อยู่เด้อยังอีกันนึงใช่เห็นอยู่บ่คนเก็บยู่รุมพี่น้องส่วนสไลยขึ้นมาบบกสูงเด้อพี่น้องพี่เนี่ยฮะแม่โทษมาบ่ พี่เนาหาต่อไปห้านะนั่งนิดหน่อยเด็กพี่เนาะนั่งนิดหน่อยเถอะพออีกแล้วพี่น้องกดเดียวยานพ่อแก่งอยู่พี่น้องเลยมันเป็นน้ำไม้ไผ่บ้านเนาะโมเมนต์น้ำไม้ลายหักยากไปยังหน่อย Kèm nó vĩnh hảo nha mẹ. Ni nó vĩnh hảo. Ni nè yế. Tu ký kai. Chấm dứt hăng ta. Hèm nèm đơ. Nèm đơ. Ven như vậy. Ven như vậy. như vậy. Ven như vậy. Ven như vậy. Ven như vậy. อีกอ,อ,อังน,น,อนึ่งเห็หนอยูน้นองพี่น้องปินมาอยากสูงพี่น้องลงมาเด้อนี่ดอกไม้เท่าห่ะก็เดียวพี่นอ้องตรงซ้ยพ่อแกงยุกเกาเดียวมาหาพักหาเพียงไหลายๆอย่างเนาะพี่น้องก็พอกินแล้วช้วย thử nói nhưng mà thử nhà nên cái gì mà nó thì nào. À, bà hát hai ý, cái hai ý. Nhán đó hai mà mười Tên trên đời nó băng khô mại lộn đơ đã mất nó băng mại lộn đơ mười cộng mười Nam. bông hôn đâu thì long năm con hôn nó gọi là nó đi ơ bớt hạ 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 bớt าบัน้อยแห้งก็เอาก็จะมาหานหอมอันนี้สามีอยอเนี้ทเขียนเป็นอย่าี้ยอย่างนี่สามีก็จะหักอัหยดนี่ย้บหยดนะคอบัเห็นยเกียกดี๋ยวเขาเอาละ ตั้งแต่ั้งแตนะจ๊ะนี่ยั้งแตฮะพี่น้องั้งแตฮะเซนด้เซนต์ตประธานทำใหม่เอาแล้วเออมาซัาบเอาที่บไก่เจ้าและฮะอาเกาะหนึ่งบน่นึ่ไปลงไปหาก่อนนะ

พอกิน

แต่ก่อนยังทำนีขอาหันนั้นเป็นก่อนน้ำไม้น้ำไม้ไผ่นอพี่น้องธรรมดาน้ำไม้ไผ่นั้นเบือยนี่เอนเฮียวมาแล้วนั่นเบือน้ำไม้อันนี้ไผ่บ้านะพี่น้องน้ำไม้ธรรมดาทำมาปอกกันถ้าอยากได้น้ำไม้ธรรมดาได้สำหรับก็เอาสำนักนะพี่น้องเบิ้งดูเบื้องก่อนเห็นอยู่ลูกยืนเอาเมื่อย ม yeah. yeah. ือกล่องกับมือไงเด้อพ uh ี่น้องอันที่จริงมัน mm ก็แ hmm. ย sí ่างพี่น้องต่ว่าปีนขึ้นบัเทิงปีนขึ้นบัได้าน้อพี่น้องมันหกแห้งน้ำด้ายบวบหัวสะเละกระหูคว่ำเงาเจ้าหงษเพลงจ้ามือกล่องจ้าจมเมื่อยแห้งวะ ăn thoáng đi ăn thoáng nói ăn thoáng đi nó thoáng đi ăn thoáng bọc ăn thoáng đại ăn thoáng đi ăn thoáng đi ăn thoáng ăn ăn thoáng đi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  ăn ăn thoáng đi đi ăn múc đi ăn ăn thoáng đi ăn thoáng ส่วงนี้มันกับเป็นส่วงอึดในน้นะพี่น้องน้ำไม้กันอย่าไปหาหน้ำไม้ลายกับซักคอมบนเวางนะพี่น้องบ่มีคนพาไปเฮาอย่าลุงปลาขั้นสิไปเองกันเฮ<ห>าเลยเสแสมได้ทางนั้นเฮาเพิ่นมีหน้าทางนั้นซันกนนาาคอเมเพิ่นกันเลยพู้จักปลาในเสหลบผมมีเนาะทางเสหลบเราคอยู้ปลามันกวงเนาะทางเลยพี่น้อง ขอหาตก็หามหมแล้วนะตะกามันไม่หยอดมันไหนาหารก่อนนไหนช่งมึงว่านีหันชื่อหันกินเด้ห้อ

ปินมาในกล้วม่อกาะนิ้มิง่วนงนมิงเต็มคู่นี่เต็มคู่คูยังเลือที่เอา มันยังแกวงานนี้มันยังแกะลงมือเองยังแกะเสียนห้าหน่มไม้นเสียออกไปเมื่อหน้าพ่ายของกินเพาะมันยังแกะเสี่ยนห้าหน่อไม้ของกินเพาะมันยัแก้มือมือกองห้าน่ะเป็นไฝเลยเด้อมือกองหนี่ หยอดยาวๆนี่พี่น้องพอแกงเลยมั้ยฮัมวิวดูไก่ซ้อนแทบพี่น้องเฮ้ยมันคลายมันคลายใจจะจับเจ้าดูหน่อยอามนามเลยฟาดออกมันคลายมึงนี่พี่น้องพี่น้องปอกไปปอกมาก็แกงได้นี่ตัวใหญ่หนึ่งพอแกง เมื่อได้เป็นอย่างดูห่ามื่อกองบิดคีออสไอ้ยอไปหรืออาวัาในขั้นน้ำไม้น่ะเมื่อมัในีไปเฮ้ยเฮ้ยเด้สิเล่เฮ้ยเด้สิเล่บ้ามันหนาวมันแม่ลูกมันลมไหนวะอยู่ไกลหนุ่มก้นไม้มันตกใส่หัวแห่งฝาตกใส่หัวได้กดไก่กุ้งพาไปรอท่าผมมันเมื่อไปพี่น้องบิดขี้อยากเมื่อแต่งเฮิง มื่อก่อนให้ม right mm ื hmm. ่อก่อนทายหุ่นเมื่ออ่อนตะแล่ยพี่น้องเอกยจงเป็นนะมื่อนี้เป็นก็ได้จิตใจมื่อก่อนเ่ยส่งกะขี้ว่าส่งอ้าวดื้อย่างแก้วไปแล้วย่างแก้วไปขวดเกียดส่วนสุ่มลสสุ่มใส่ชิมห้าแกงหม้ายเหือ่น้ำพี่น้องฮ้อนรถละเป็นได พี่น้องพี่น้องบหัวสแลกหัวยองดูหะปีนกอน้ำไม้น้ำาหลไยลพี่น้องดูหะมันขวดมันขวดเหนียวมือฮะทันทีมันยากครับเผียรน้ำไม้บอกเนาะพี่น้องสแลกะชิได้จบคลิปเนาะสิมหานต้มแกงเนาะซามียาปอกมาเนาะตอนเที่ยง สิได้จบคลิปไป้พอกันไม่คลิปหนาเนาะพี่น้องมะแกงมไม้กับไก่ซ้อนก่อนถ้ามกะอย่าลืมก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามพูดเป็นก็ต้องใจซาและนในเหตุคลิปต่อๆไปนี้เด้อยพี่น้องเ้อบ๊ายบายสบาย,บายดี